สวัสดีครับพี่พี่ท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับผมอ่าราคาก็วันนี้จะมีราคาแตกต่างกันออกไปนะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผม มาเริ่มเป็น อ่ารูปหล่อพระอ่าพระพุทธชินราชรายการที่หนึ่งนะพี่นะในองค์นี้จะ มีโค้ดออกนะพี่นะไม่ไม่รู้ว่าออกที่ไหนเป็นอุดกิ่งนะเห็นไหมเนี่ยเป็นอุดกิ่งนะพี่นะรายการที่หนึ่งครับผม นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่ นี่ครับนี่ อ่าองค์แรกนี่ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สอง นี่ครับเนี่ย องค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ย เนี่ย อ่ารายการที่สองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สองสองร้อยห้าสิบบาท อ่า ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่สามครับผม นี่ ปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่สามครับผม ครับรายการที่สามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สามสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับผม นะครับนี่ รายการที่สี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าองค์นี้เป็นหนุมานเสริมดวงวัดบางกระพร้อมครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ นี่ หนุมานเสริมดวงวัดบางกระพร้อมครับผม นี่นะ นี่ นี่ครับวัดบางกระพร้อมครับผมนี่อุดกิ่งใต้ฐานนะพี่นะนี่นี่ นี่ นี่ อืมดูเสียงกิ่งนะพี่นะนี่ดังกังวานเลยครับผมอ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ห้าสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตองค์นี้เป็นเจ็ดชั้นนะพี่นะนี่ เจ็ดชั้นวัดเกต นี่ นี่ครับนี่ รายการที่หกนะพี่นะองค์นี้ผมขอสักสามร้อยบาทครับผมรายการที่หกขอสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่แหวนรายการที่เจ็ดครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่เจ็ดนะพี่นะ นี่ นี่ นี่ครับ รุ่นเราสู้นะพี่นะนี่ นะครับรุ่นเราสู้นะครับผมเนี่ย นะครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดวัดพระโคะรายการที่แปด นี่ แต่คีบเขาเรียกคีบปิ้นด้านหลังเนี่ยเขาจะหลุดแต่ก็เห็นมวลสารนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เลี่ยมเก่าๆมาเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ นี่ วัดพระโคะนะพี่นะ เห็นไหมคลิปปิ้นเขา น่าจะ ไม่รู้ว่า เขาหลุดได้ไงนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นเนื้อหามวลสารเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับผม เห็นเนื้อหามวลสารเลยนะพี่นะ นี่ อ่านี่รายการที่แปดนะพี่นะอ่าองค์นี้ผมขอสัก สี่ร้อยบาทครับผมขอสักสี่ร้อยบาทรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้าเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมครับผมนี่หนุมานหลวงปู่ทิมอ่าอุดผงนะนี่เห็นไหมนี่ นี่ รายการที่เก้านะพี่นะ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมครับผม นี่นะนี่เห็นไหมก้นกึ่ง นี่อุดผงนะพี่นะเนี่ย นะครับ นี่ นี่ครับนี่ อ่าองค์นี้รายการที่เก้านะพี่นะผมขอสัก ห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาทรายการที่เก้า ต่อไปเป็นถ้ำเสือ รายการที่สิบครับผมนี่ นี่เป็นถ้ำเสือรายการที่สิบนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบนี้ผมขอสามร้อยบาทครับผม สามร้อยบาทรายการที่สิบ ต่อไปเป็นพระปิดตา องค์นี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เนื้อเมกสิทธิ์เนื้อเมกสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงครับผมนี่นี่ นี่รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ นะครับดูนิ้วมือนี่ นี่นะ สวยเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ด้านหลังมีรอยจานนะเนี่ยเห็นไหม รอยจานเก่าๆนะครับผมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะครับนี่ อ่าองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดผมขอสัก สี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมอ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะนี่เป็นเนื้อตะกั่ว รายการที่สิบสองครับผม ดูกระแสการปั๊มนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมวิ่งออก ออกข้างเหรียญเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะครับดูกระแสการปั๊มของเหรียญ นะครับ เส้นตรงเส้นแตกก็มีให้ได้เห็นนะพี่นะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเหรียญนี้สวยเลยครับผมเนี่ย เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ นี่นี่ อ่า นี่ครับนี่รายการที่ สิบสองครับผมผมขอห้าร้อยบาทครับผมรายการนี้ขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่ครับรายการที่สิบสามนี้ผมขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบสี่วันนี้ได้เหรียญหลวงพ่อแดงมาสองเหรียญนะพี่นะนี่สิบสี่กับสิบห้า จะเป็นรายการที่ สิบสี่ครับผมนี่ ครับรายการที่สิบสี่นี่ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบห้า ครับรายการที่สิบห้านี้ผมก็ขอสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะขอสี่ร้อยบาทเหมือนกัน ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก อ่าเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนนะพี่นะนี่ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนปีสองห้าศูนย์ห้าครับผม รายการที่ สิบหกครับผมนี่ นี่ครับนี่ เหรียญขวัญถุงปีสองห้าศูนย์ห้านะพี่นะ นี่ นี่ รายการที่สิบหกนี้ผมก็ขอสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาทรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้ารายการที่สิบเจ็ดครับผมนี่ เหรียญรัชกาลที่ห้ารายการที่ สิบเจ็ดนะพี่นะ ในเหรียญนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ผมอยากให้ดูเหรียญนี้เลย ลองลองดูกันก่อนนะพี่นะเนี่ยเนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ย เหรียญนี้โคตรคลาสสิกเลยนะพี่นะ เนี่ย เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะพี่นะ นี่ครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เหรียญนี้โคตรคลาสสิกเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ดูครับผม ข้างหลังนี้ก็จะเป็นช้างสามเสียนนะพี่นะเนี่ยฮะ ดู คลาสสิกมากครับผมเนี่ยเหรียญเนี้ย อืมเดี๋ยวผมใส่ให้ที่หลังนะพี่นะอ่าเหรียญนี้ผมขอสักห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเขาว่าเป็นรุ่นสามนะอันนี้ก็ต้องลองดูนะผมก็ไม่ได้แม่นรุ่นแม่นอะไรนะพี่นะอ่าลองลองพิจารณากันดูครับผมอ่าเขาบอกเป็นรุ่นสามนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยลองลองพิจารณากันดูก่อนครับผมนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเขาเลี่ยมใช้งานนะพี่นะเนี่ย ดูครับผม สวยๆเลยนะพี่นะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยสวยๆเลยครับผมนี่นี่ มาพร้อม อ่ากรอบเงินนะนี่นะกรอบเงิน เขาบอกเป็นรุ่นสามนะก็ลองลองพิจารณากันดู เพราะว่ากรอบเขาเขาใช้แขวนมามันจะก็จะส่องยากนิดนึงนะพี่นะ เห็นไหม แต่ก็เห็นแบบว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้มีความเบลอร์ไม่ได้เห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย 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 เหรียญที่สวยเลยนะพี่นะเนี่ยเหรียญเนี่ย เนี่ย ดูครับผม นี่ นี่ค่อยๆไล่ให้ดูเลยนะ นี่ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนี่ สวยๆเลยครับผมคลาสสิกเลยครับผมเนี่ย นี่กรอบเงินหนาๆเลยดูห่วงครับ ห่วงหนาปึ๊กนะ นี่สำหรับรายการที่สิบแปดนี้ผมขอสัก หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับผมขอหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะพี่นะนี่ อ่า ถือว่าเป็นรุ่นสามนะพี่นะเฮ้ยพี่ท่านใดชื่นชอบอยากไปได้ใช้อ่าอยากใช้งานช่วงปีใหม่เนาะพี่เนาะไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วครับผมนี่ไปแค่ถ้าอยากได้ใหม่ก็คือล้างเงินก็พอนะพี่นะนี่สำหรับรายการที่สิบแปด ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าเป็นขุนแผนนะดินนี่ได้มาคู่กันนะพี่นะนี่นี่เห็นไหมนี่เลี่ยมสไตล์เดียวกันเลยนี่ได้มาคู่กัน เป็นขุนแผนเนื้อดินองค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ นี่ เป็นขุนแผนเนื้อดินนี่แบบว่า สององค์นี้ได้มานี่แบบว่านานๆจะเจอแบบว่า สวยๆแบบนี้ทีนะพี่นะเนี่ย เนี่ย นานๆจะเจอแบบสวยๆที่เขาเก็บไว้สวยๆแบบเลี่ยมใช้งานจริงๆนะพี่นะเนี่ยไม่ต้องกลัวน้ำเข้าแล้วนะเขาเลี่ยมแบบพลาสติกกันน้ำไว้ให้แล้วครับผมเนี่ยแล้วก็ดูเนื้อหาแล้วพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยจี้ให้เป็นจุดๆไปเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไล่จี้เป็นจุดๆไปเลยครับผมเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยครับผมเนี่ย อ่าองค์นี้รายการที่สิบเก้านี่ผมขอสักห้าร้อยบาทนะพี่นะ ขอห้าร้อยบาท ต่อไปขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบครับผม นี่เห็นไหม ดูเนื้อหา เนี่ย ดูเนื้อหาแล้วพี่นะเห็นไหม อ่า เนี่ย สวยๆน่าใช้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ดูเนื้อหาสวยๆน่าใช้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลองดูลองพิจารณากันดูครับผม นี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบขุนแผนนะพี่นะเนี่ยนานๆจะเจอแบบว่าสวยๆขุนแผนเนื้อดินแบบนี้มานะพี่นะเนี่ยเห็นไหม นี่ รายการที่ยี่สิบครับผมห้าร้อยบาทเท่ากันครับผมห้าร้อยบาทเท่ากัน ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นของหลวงพ่อเต๋เนี่ยเห็นไหมปีหนึ่งหกอ่ะเนี่ยคงทองเต๋หลวงพ่อเต๋คงทองนะพี่นะเนี่ย เนี่ยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะดูหน้าตา เนี่ย นะครับ นะเส้นทรงเส้นซุ้มเห็นไหม เนี่ยเส้นซุ้มนี่ ม้วนเข้าไปเลยนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยม้วนเข้าไปเลย เส้นซุ้ม นี่ เป็นของทางหลวงพ่อเต๋นะแต่ผมว่าไม่รู้รุ่นอะไรนะเนี่ย คงทองเต๋นะพี่นะ นี่ อ่าสำหรับชิ้นนี้ผมขอสัก ห้าร้อยบาทครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสององค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินหลังเป็นหลวงพ่อพิษนะพี่นะนี่ปีสองห้านะครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญไม่ได้ตัดปีกนะเนี่ย เป็นเหรียญไม่ได้ตัดปีกนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นปีสองห้านะดู ดูครับ เนี่ย นานๆเจอทีนะเหรียญแบบประเภทแบบนี้นะเห็นไหม แล้วปีสองห้านะครับผมเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้นะเลี่ยมใช้ในสวยเลยครับผมเนี่ย เนี่ย นะ ดูตัวตรงตัวตัดนะเห็นไหม นี่นี่ นี่เป็นไงพี่ เนี่ย สวยๆเลยครับผมนี่ เห็นไหมดูหน้าตาหลวงพ่อพิษครับผม เนี่ย เนี่ย อ่าปีสองห้าแล้วพี่นะเนี่ยสวยครับผม ห้าร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมเป็นพิมพ์สองหน้านะนี่พร้อมเลี่ยมเดิมๆนะครับผมนี่ชิ้นนี้พร้อมเลี่ยมเดิมๆเลยนะ เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิม เขาเรียกเนื้ออะไรอ่ะผมก็เรียกกับเขาไม่เป็นอ่ะ เนี่ยเห็นไหมดูนิ้วมือนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเลี้ยวขึ้นไปเลยนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยนานๆจะเจอแบบว่าเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะปกติจะเจอแต่เป็นแบบหลังหลังข้างหลังเป็นยันนะครับผมเนี่ย ตรงนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะเนี่ย แล้วเขาเลี่ยมมาเดิมๆนะเนี่ยเห็นไหม นี่นานๆจะเจอทีนะพี่นะ อ่ะสำหรับชิ้นนี้เอา แบ่งปันเบาๆนะพี่นะ เจ็ดร้อยบาทครับผมขอเจ็ดร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ นี่นานๆเจอทีเลยสำหรับผมนะพี่นะ พระแผงตัดกุวัดกระชายนี่เห็นไหม พระแผงตัดกุวัดกระชายนี่นี่เขาตัดมาเห็นไหมนี่ นี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามกันมานานนะ รู้สึกจะเป็นองค์แรกเลยที่ได้มานะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบพระกุนะ นี่ เนี่ยเห็นไหม อ่า ดูเนื้อหาพี่ๆก็รู้กันอยู่แล้วเนาะพี่เนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นพระแผงตัดกุวัดกระชายนะ นี่ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม นี่ วันนี้จี้กันให้แบบเป็นจุดๆไปเลยนะพี่นะวันนี้ เนี่ยจี้กันแบบให้เป็นจุดๆไปเลย นี่ครับ นี่ สำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นี่ผมขอสักห้าร้อยบาทนะขอห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระนาคปกเนื้อเงิน วัดระฆังโคสิตารามปีสามเก้านะพี่นะเผื่อพี่ท่านใด จะบูชาไปเป็นของขวัญช่วงปีใหม่เนาะพี่เนาะอันนี้นี่เป็นเนื้อเงินนะพี่นะหรือว่าจะเอาไปเลี่ยมให้ลูกให้หลานใช้เนาะนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับผมเนี่ย ไปเลี่ยมให้ลูกให้หลานใช้อ่ะน่ารักนะครับผมเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ ถึงจะเป็นองค์เล็กๆแต่ก็คมชัดสวยงามนะครับผมเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไปเลี่ยมใช้สวยเลยนะครับผมองค์เล็กๆนี่ นี่ครับ นี่ นี่ อ่าสำหรับยี่สิบห้านี้ผมขอสัก เอาแบ่งปันเนาะพี่เนาะสองร้อยห้าสิบบาทอ่าขอสองร้อยห้าสิบบาทองค์เล็กๆครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ พระนางพญา รายการที่ยี่สิบหก เขาบอกกุมาเหมือนกันนะพี่นะบางทีผมก็ลืม นี่ดูดูอันนี้ไม่ได้ว่าอันนี้นะนี่เห็นไหมนี่อย่างพวกเนี่ยแผงตัดกูว่ากระชายนี่ผมยังจดมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมีปู่เทียนวัดโบสถ์ด้วยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม อ่า ผมต้องจดใส่ถุงมาเลยเขาบอก เดี๋ยวผมลืมอีกนะพี่นะเนี่ย นี่จะเป็นนางพญานะพี่นะเนี่ย ดูเนื้อหาวันนี้ได้แต่เนื้อหาสวยๆนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบครับผมนี่ เอานี้ขอสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับนี่ นี่ครับนี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ผมก็ขอสี่ร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปด เป็นชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อครับผมนี่ นี่ ชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะพี่นะนี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับผมขอสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษรายการที่ยี่สิบเก้า นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านี่ผมขอสักสามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นพระสมเด็จอ่าวัด <laughs> ปู่เทียนวัดโบสถ์นี่ รายการที่สามสิบครับผมนี่ สมเด็จปู่เทียน วัดโบสถ์นะพี่นะนี่นี่ นี่องค์นี้เดี๋ยวว่าว่านี่เห็นไหมคราบเหงื่อคราบใคร เนี่ย เป็นองค์ที่ใช้แขวนนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นี่นี่ เห็นไหม เนี่ยเป็นองค์ที่เขาใช้แขวนครับผม อ่าเลยจัดมาไว้องค์สุดท้ายนะพี่นะนี่ ผมถึงจดใส่ถุงมาเลยผมกลัวลืมไม่ใช่อะไรนะพี่นะ นี่ เห็นไหม ดู เนี่ย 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 เขาใช้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเลี่ยมคราบเหงื่อคราบไข่นี่ นี่ใช้งานจริงๆครับผม นี่ นี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนี้ผมขอ ห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทรายการที่สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ